อันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีไหมคะ
สัญญาณที่ดีขึ้นครับแต่ว่าอย่าประมาท
อืม
อย่าประมาทแล้วก็วันนี้ก็เห็นแล้วว่าในพื้นที่ก็แปรปรวน หลายเรื่องเหมือนกันค้นพบทุ่นระเบิด อันนี้ก็เห็นอยู่แล้วทุ่นระเบิดนี่เป็นอะไรที่ยาก
ค่ะ
ที่จะกู้นะครับ
ค่ะ
ก็ ต้องต้องยืนยันว่า ว่า รัฐบาลก็ได้เปรียบเสียเปรียบ นะครับ ผสมกัน
อืม
คือคือคือเสียเปรียบตรงที่ว่าเราเนี่ยเคยยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง ระหว่างไทยกับกัมพูชาคุณบุ๋มนึกออกไหมครับ
ค่ะ
ตอนที่ไปทำงาน เราก็คิดว่าจะคุยกัมพูชา
อืม
ที่ไหนได้ประธานาธิบดีทรัมป์ก็มา
<laughs> ค่ะ
มาใหญ่เลยมากำหนดนะครับมายึดเวทีอาเซียนเลยไม่มีใครต้านอยู่หรอกครับ
เนี่ย ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันมีเรื่องภาษีที่เขากดดันเรามันมีเรื่อง
อืม
แร่ธาตุหายากมีเรื่องทหารฉะนั้นอพอมาแล้วเนี่ยก็ยังมีมาเลเซีย
ค่ะ
ซึ่งมี ประเด็นของตัวเอง
อืม
และยังมีสมาชิกใหม่อีกเยอะนะครับรวมทั้งตีมอร์เลสเต้
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ประเด็นของเราอีกต่อไปอันนี้คือว่าเสียเปรียบ
ค่ะ อืม
เพราะว่าแทนที่จะคุยสองต่อสองเนี่ยมันไม่ได้ละแต่ว่าที่ได้เปรียบคือว่ากัมพูชาก็กลับมาอยู่ในกรอบ
ค่ะ
เพราะว่าเราจัดการไม่ได้ครับ